สวัสดีเพื่อนๆชาวรังสิตค่ะ แม่อ้วนกับน้องโอบเอื้อมาชวนทุกคนมาสนุกที่ Kids Cinema โรงหนังเด็กสุด cool ที่เมเจอร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโปรโมชั่นฉลองเปิดสาขาจัดเต็มตลอดเดือน ดูหนังฟรีกันเถอะตลอดเดือนนี้เด็กดูหนังฟรีที่ Kids Cinema เลยนะ เฉพาะสาขาเมเจอร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเท่านั้นนะคะ และสามารถสมัคร MGen Kids ฟรี บัตรสิทธิประโยชน์สำหรับเด็กและครอบครัว โหลด Major App รับส่วนลดดูหนังและป๊อปคอร์นแม่อ้วนได้บัตรลดดูหนัง และได้บัตรน้ำกับป๊อปคอร์นมาฟรีด้วยนะ ปกครองโชว์ตั๋วหนัง Kids Cinema ฟรีค่าธรรมเนียมสมัคร M Pass ด้วยค่ะ คุ้มกว่าเพียบ Family Package 999 ได้ sofa bed แบบนุ่มๆ ป๊อปคอร์นถังใหญ่ และน้ำ2แก้ว ส่วนถ้าวันเกิดจะมาปาร์ตี้ Birthday Package ลดเหลือแค่ 690 บาทเท่านั้น ฉลองวันเกิดแบบจัดเต็ม มีของขวัญและเวิร์กช็อปให้เด็กๆด้วยนะ พร้อมกับถ่ายรูปโพลารอยด์เป็นที่ระลึก มาใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัวที่ Kids Cinema กันเถอะ รออะไรมาสนุกกันได้เลยทุกคน